แปดสิบเก้า แรงครับขุมพลัง แปดสิบเก้า แรง สี่สูบเครื่องยนต์ไอวีโก้ มานิ่มๆ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับผมนุรถไถมือสองครับวันนี้ ยังไม่ได้มาขายนะครับวันนี้พามาชม ที ดี เก้าสิบ นะครับ New Holland ที ดี เก้าสิบ รถเครื่องยนต์สี่สูบแปดสิบเก้าแรงม้าเทอร์โบนะครับจาก New Holland อันนี้เก็บระบบเสร็จแล้วครับ เอามา test งาน เอามา test ระบบนะครับรถคันนี้ ซื้อมาจอดไว้หลายปีก็ เปลี่ยนของเหลวใหม่เปลี่ยนกรองใหม่ แล้วก็เช็ครั่วซึมไปนะครับ ลองมา test ความแรงกันก่อน คันนี้เป็นรถห้างนะครับ ดูพละกำลังนะครับ แปดสิบเก้าแรงม้า ควันคนไม่มีเลยนะครับเครื่องไอวิโก้นะครับ ยางหน้าเป็น สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ ยางหลังเป็น สิบแปดจุดสี่ สามสิบ นะครับ คันนี้รถสีเดิมๆเลยคันนี้จริงๆก็ในอนาคตยังไงก็ขายนะครับ คือจะเตรียมรถไปช่วยกันไถไร่ที่บ้านก่อน ลองมาเทสระบบดูนะครับดูเลยฮะเร่งไม่เยอะนะครับ น้ำหนักตัวสามตันนะครับไม่มีอุปกรณ์นะครับน้ำหนัก ไม่รวมดันหน้าไม่รวมเหล็กถ่วง สามตันแปดสิบโลดูฮะเต็มใบดันนิ่งๆ อันนี้ไม่ใส่ผานนะครับลองมาเทสกำลังก่อนดูฮะล้นใบดันเลย แรงนะ โอ้คนขับพยักหน้าฮะแรงฮะ คล่องตัวนะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับ synchro shuttle ลอง test ระบบกันเล่นๆก่อนนะครับ test ดูคือเรื่องความร้อนเรื่อง อ่าจุดรั่วซึมนะครับว่าจะมีจุดไหนรั่วซึมบ้าง แล้วก็อันไหนที่เห็นเราก็เก็บไปหมดแล้วรั่วซึม จะเอาเข้าไปใช้งานที่บ้านนะครับ โอ้โหเครื่องกำลังเครื่องนี่ถือว่าแรงนะครับ โอ้โห ไฟนิ่มๆเลยนะครับคันนี้ไม่ต้องเร่งเยอะ เป็นรถแรงบิดนะครับ ดันปรับที่เป็นไหม ปรับที่เป็นว่า ปรับให้มันเสมอหน่อย ไม่คือเดี๋ยวฝนตกน้ำจะขังแอ่งไงดันกบๆแอ่งเฉย พวงมาลัยก็เป็น พวงมาลัยแบบโรเตอร์นะครับเบามือ ไม่ต้องเร่งเยอะนะครับ ดูนะฮะ มาเร่งเยอะที่ไหน เอ้ยลองดันให้ดับแบบว่าไม่ต้องเหยียบเยอะลองดันให้ดับคาตีนได้ไหมอยากรู้ว่ามันจะอึดแค่ไหนกว่าจะดับ อยากลองว่ะ อันนี้เราจะลองนะฮะ แบบไม่ต้องเติมคันเร่งเยอะ ก็รีวิวน้อยมากนะครับกับ ที ดี เก้าสิบ ผมไปหาดูใน YouTube แล้วอันนี้ก็คือ เรามาทำคลิปเล่นๆนะครับเออเราก็ไม่มีข้อมูลที่ลึกมาก เห็นตามไหนบอกตามนั้นครับนี่อันนี้ ลองดูกำลังนะครับ ไม่เร่ง เร่งไม่เยอะนะ ว่าอึดไหม คือจะเอาให้ดับคาตีนอะ ไม่ได้เร่ง กดลงอีกกดลงอีก ดับดับ ไม่ดับได้เร่งไหม ไม่ได้เร่งเลย เหนียวนะ ถึง รอบเครื่องเท่าไหร่พันเดียว เมื่อกี้เนี่ย แปดร้อยเหรอ โอ้ถือว่าเป็นรถที่อึดนะครับ ผมก็ไม่เคยใช้นะครับคันนี้ไปได้มา รับชมกันนะครับ ลองกันประมาณห้านาทีสิบนาทีก็รู้แล้วครับรถต้องเก็บตรงไหนทำตรงไหนบ้าง รถ เป็นไง ปรับปรับที่รูปๆซะหน่อยกัน อันนี้หน้าไม้เท่าที่เห็นนี่หน้าไม้เข้าเทปพันมา ผมสั่งเบิกไปละหน้าไม้ ก็อะไรตัวไหนขาดหรือว่าไม่ดีก็สั่งไปละ ที่สั่งไปก็เป็นโช้คค้ำฝาโปรงแล้วก็หน้าไม้นะฮะ สั่งไปอะไรก็มีจำหน่ายนะครับ เบิกศูนย์นิวฮอลแลนด์ได้เลย ก็จะมีเทอร์โบนะครับถ้าอยากให้เสียงหวานๆก็ต้อง เอาหม้อพักออก เสียงคอกแคกที่ได้ยินจะเป็นเสียงบูทใบดัน นี่ก็เร่งไม่เยอะ เดี๋ยวพาชมฝั่งนี้บ้าง ลองดันอันนี้ไหม ลองดันอันนี้ไหม อ่า ลองดันเฉยๆอะลองดันดู ลองลองดันนะเผื่อมันออกมันจะได้โล่งๆ อันนี้ลองขับแบบซอฟต์ๆลองดูกำลังในช่วงรอบต้นอะไรเงี้ยฮะ ตัวเบาไปหน่อยฮะไม่มีผานถ่วงแต่จริงตัวเขาก็ไม่ได้ฮะ ว่าจะดับไหมนะ ว่าดับไหมเอา ดับอยู่แล้วยังไงก็ดับ แต่ว่าถือว่าเป็นรถที่ อ่า รอบลึกนะครับ นี่ลองกำลัง ไม่น่าขึ้นคิดว่าขึ้นไหม ต้องแซะๆหลายๆรอบ โอ้ ออกด้วย เป็นพุ่มเสี้ยวฮะ เดี๋ยวลองอีก มาเปลี่ยนมุมบ้าง ฮะ เอาอีกรอยหนึ่ง ดับดับดับไม่ดับ ไม่ออก ลองได้แค่รู้กำลังนะครับ จริงอยากใส่ผานแล้วก็ลองไถอีกมากๆเลย เอ้ย ไอ้ไอ้ที่เสียงมันดังนี่เสียงมันดังคานใบมีดเหรอ ไอ้ที่เสียงมันดังมันดังคานใบมีดใช่ไหม เสียงดังนึกว่าแบบว่า มันจะหลวมหลวมโยกโยกหน่อย เพลาหน้าไม่มีเสียงเลย เสียงคานใบมีดนะฮะ รูปรูป ลองใช้เกียร์ไวกว่านี้ดิ ฝั่งฝั่งนี้เกียร์อะไรละ ฝั่งนี้ยังใช้อันเดิมแหละ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ตารางตัวเฮดอะ หนึ่งซ้ายบนสองซ้ายล่างอะ เออ นี่นะครับเกียร์ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังอยู่ฝั่งข้างๆ ขวาบน ขวาล่าง ต้องเพิ่มตรงนี้อีกดิ อ่ะ ไวกว่าเดิมปะ ลองใช้เกียร์ที่มันไวขึ้นหน่อยนะ ดูนี่จะเป็นยังไงลองใช้เกียร์ไว แปดสิบเก้าแรงครับขุมพลังแปดสิบเก้าแรงสี่สูบเครื่องยนต์ไอวีโก้ มานิ่มๆ ตรวจเช็ครั่วซึมไปในตัวนะครับ รถใช้งานร้อนๆแล้วจะมีรั่วซึมตรงไหนบ้าง นี่ก็ดันกันไม่เป็นนะครับเน้นรูปๆเอา รับชมกันเพลินๆนะครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับว่างๆก็มารีวิวรถให้ดูกันเล่นๆนะฮะ คันนี้ก็อนาคตก็ขายนะครับแต่อันนี้ ทำเข้าไปใช้ไปไถไร่ที่บ้านก่อนนะครับไปสักปีหนึ่ง จะขุดอย่างเดียวแหละ แรงดิ แรงดิ น่าเอาไปไถบุกเบิกไถพวนนะครับ ผมจะเอาไปลองดูเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงเนี่ย ลองแล้วสรุปแล้วผ่านนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับที่กันเล่นๆก่อน ฝากไว้ด้วยครับท่านใดสนใจรถไถมือสองติดต่อผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองครับ ทางเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นปิดเล่มให้ได้นะครับ ปิดเล่มปิดงวดปิดไฟแนนซ์ อ๋ออย่างที่บอกนะครับ อันนี้ต้องย้ำอีกทีนึงคันนี้เอาไป test ใช้งานกันนะครับ เอ่อจะเอาไปไถไร่ตัวเองก่อนสักฤดูกาลหนึ่ง แล้วก็ยังไงก็คงจะขายครับ เสียงใบดันนะครับ กุบกับกุบกับที่ได้ยิน บูทใบดันหลวม อ่ะฝากนิดนึงครับผมอ่ะสำหรับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ